สวัสดีครับ สวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกท่านนะฮะมาตกปลา หมายก็จะเป็นหมาย เดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ เป็นหมายคลอง แต่วันนี้ผมจะเปลี่ยนเหยื่อมาเป็น นี่ เหยื่อยางชงไคเค่นนะครับ ตัวนี้จะน้ำหนักดีกว่านิดนึงแล้วก็ จะมีเสียง ตีน้ำ เรียกปลาเพราะว่าเมื่อกี้ดูจากหมายแล้ว ควายเพิ่งลงไปนะน้ำขุ่น จะใช้เสียงของเท้าเตะเนี่ย เรียกปลา โอเคมาดูกันครับว่าจะมีผลงานไหม ตัวนี้ผมจะเล่นเป็นสีดำท้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ไข่เค่น โอเคครับไปดูกันครับ เนี่ยหมายจะเป็นหมายเดิมจากคลิปที่แล้วเลยนะแต่วันนี้มีรอยควายลงไป น้ำขุ่นนะครับเดี๋ยวเราใช้เสียงเรียกดู มีกัดนะ กัดแต่กัดไม่โดนนะครับเมื่อกี้ มีคนมาตกกันมั้งเนี่ยตามเนี่ย มัน ไม่มีปลากัดซะมั้งเนาะ
เห็นคลองตรงนั้นมั้ง
ฮะ
คลองเดินลงตรงข้างต้นมาดูว่าคลองฝั่งนี้ มีปลาตัวใหญ่อยู่
คลองนะ
นี่แหละ พัดต้นไปดูน่ะ
ที่หลองเดียวกันก็เนี่ย
ข้ามถนนฝั่งโน้น มันจะมีร่องน้ำมันน่าเขาสูบอ้วนตัวใหญ่อย่างเงี้ย
เนี่ย มันลกมันเนี่ย
มีโรคมั้งมีโรคอะเห็นไม่มีโรคอะ
มองจากข้างบนมองลงไปตันเลย
ต้องลงไปข้างล่างนี่ตรงปลายยุคานี่
อ๋อครับ เดี๋ยวลองไปดู เข้าสูบทำอะไรกันนะ
นั่นก็สูบใช้เข้าน่ะ
อ๋อ
มันน้ำมันออกอะมันก็เหลือเท่าเดิมมั้ง
ครับ
เท่าเดิมใหญ่แล้ว
พี่ต้องไปดูด้วยนะ
ต้องไปดูด้วยนี่ข้างนี้แหละข้างฝั่งนี้แหละตรงคลองแหละ
ในป่าโยคะในป่าโยคะตรงเนี้ย ครับ หมายนี้เป็นหมายที่คุณลุงเลี้ยงควายเมื่อกี้ บอกมานะเดี๋ยวมาลองดู ไม่แน่ใจจะตีได้หรือเปล่าด้วย เป็นกิ่งไม้เยอะด้วยฮะ ถ้ากัดจริงๆก็คงต้องวัดเลยไม่น่าจะได้ส่งสาย ถ้าปลากัดจริงผมยังไม่รู้นะจะเอาได้เปล่า ข้างล่างมีแต่พุ่มนะครับ กัดนะครับกัด ตัว นี่ <laughs> โอ้โหตัวเล็กจิ๋วเลยนะครับ กัดเป็นหนอนยาง เอ้ยไม่ใช่กัดเป็น กบยางชงไคเค่นนะครับนี่ มีตัวจริงๆนะ โอเคไซส์ปลาเกลือนะครับตัวเล็กก็กัดติดทะลุแก้มเลยตัวนี้ ตอนแรกกะว่าถ้ากัดจะวัดเลยแบบไม่ส่งสายลืมตัวนะ ก็ต้องส่งสายไปนิดนึง โอเคไปดูตัวต่อไปครับ กัดนะครับกัดกัดกัด หลุด ไม่แน่ใจในกล้องเห็นหรือเปล่านะ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมเปิดกล้องนะครับเมื่อกี้นี่ได้ขึ้นมาเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว จาก เหยื่อชงนะนี่ ตัวนี้เป็นไคเค่นนะฮะ สองหางตีน้ำดังนะครับ นี่ ไปดูตัวต่อไปกันครับ เสียดายช็อตกัดลืมเปิดกล้องนะฮะ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ ตกปลาช่อน ด้วย เหยื่อชงนะนี่ เป็นไคเค่นนะครับ ก็มี ปลาช่อนไซส์ไม่ใหญ่มากครับ2แต้ม 1 2ไอตัวที่2นี่ ไม่ได้ถ่ายช็อตกัดไว้นะ อันนี้ก็เป็นเหยื่อ ของเรานะใช้ตัวเดียวทั้งทริปเลยเย็นนี้ โอเคครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เหยื่อชงหาซื้อได้กันตามร้าน ขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะ แล้วก็ยังไงก็ฝากช่อง Small Fish ของเราไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ